มาถึงตอนนี้นี่ พูดง่ายๆว่านะครับ FC มาถึงตอนนี้นี่อากาศก็ยังเย็นอยู่ เย็นอยู่เหมือนเดิม ก็ เป็นยังไงบ้างนะครับ ถูกหวยกันบ้างหรือเปล่าวันนี้ ไม่รู้ว่าคนในนาเขาถูกหวยหรือเปล่านะครับ ถ้าถูกก็ ยินดีกับเขาด้วยนะครับ ถ้าเขามีดวง แทงหวยนี่ไม่ใช่ง่ายนะ <laughs> คุณสวรัตน์นะครับ สวัสดีครับผม คุณสุกัญญานะครับ สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทุกท่านด้วย เข้ามาแล้วก็ทักทายกันได้นะ ทักทายกันได้ ก็ในเรื่องสี่กอก่อนแล้วกันนะครับ FC เนาะ เรื่องสี่กอก่อนแล้วกันนะครับ สี่กอวันนี้ก็ ในนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ เป็น สภาพปกติ นะครับ ไม่มีปัญหาอะไร แต่ในโซเชียลก็ดุเดือดพอสมควร เอามีการข่มขู่นะครับ ข่มขู่กันไป มันก็เรื่องปกตินะครับ มันไม่ทำอย่างอื่นไม่ได้ไง นอกจากข่มขู่กัน <laughs> ไปทำอย่างอื่นได้ไหม ไม่ได้ครับ ข่มขู่ได้อย่างเดียว นะ นอกจากเอาไม้มาตีหัวกันแค่นั้นเองนะครับ แต่ก็คงเป็นไปไม่ได้หรอกนะครับ เขาไม่กล้าหรอก เขาได้แต่ขู่กันไปขู่กันมา แล้วก็โชว์ศักยภาพของตัวเอง มันเป็นเรื่องปกตินะครับ การโชว์ ว่าเขานี่แน่ละ เขานี่เป็นที่หนึ่ง นู่นนี่นั่นอย่างเงี้ย เขาทำได้ทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ย FC นะครับ ซึ่งความเป็นจริงมันไม่ใช่ไง เราอย่าไปดูคำพูดนะ FC ให้ดูจากผลงาน ที่ผ่านมาดีกว่า ให้ดูผลงาน ผลงานเป็นยังไง ผลงานแบบไหนนะครับ ดูที่ผลงานนะครับ ให้โชว์ให้เห็นตรงนั้นดีกว่า นั่นแหละ คือความสามารถของเขาที่แท้จริงคือผลงาน มานานหรือยังเนาะ ยังเลยนะครับ ไม่ถึง 10 นาทีเนี่ย วันนี้ก็รายงานตัวด้วยนะครับ ใครถูกหวยนะครับ FC รายงานตัวด้วย ก็จะแสดงความดีใจด้วย ไม่ใช่อะไรหรอกครับนะ หลายคนก็ซื้อกันพอหอมปากว่าแอด พอดีแอดงวดนี้ไม่ได้ซื้อนะ บอกตรงว่าไม่รู้จะเล่นอะไรดี มันตื้อไปหมดนะครับ มันตัน ตื้อตัน เลขที่ออกนะครับ ผมไม่ถูกอะ อะไรนะ 8 687เหรอ687นะครับ เลขบนนะครับ FC ข้างล่างก็636โอ้โหเป็นไง36เลขงามๆเลยนะเลขนี้นะครับ36เป็นไง ชัดเจนไหม ไม่ถูกกันใช่ไหม เลข36ก็โอเคนะก็สวยถามว่าสวยไหมก็โอเคอยู่นะ แต่ก็คาดไม่ถึงไม่รู้จะเอาอะไรมาเปรียบ เอาอะไรมาเทียบอ่ะ เล่น39เหรอโอ้39โอ้โหกลับหัวซะนั่นนะ มันกลับหัวลงซะอย่างนั้นจบข่าวเลยนะครับ เอาจริงๆ จบข่าวเลยนะ ถ้าเล่นแบบนั้นก็ไม่ถูกนะครับบอกตรงว่าไม่ถูก หวยนี่ไม่ได้ถูกกันง่ายๆ FC นะครับเล่นไปเล่นมาก็มันกินหมดแหละ แทงเยอะก็กินเยอะถูกกินเยอะนะครับแทงน้อยก็ถูกกินน้อย งวดหน้าเอาใหม่อ่ะโอ้โห <laughs> มันก็ต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วมันไปเป็นอย่างอื่นไม่ได้หรอกนะครับ ถ้าเราท้อเราก็หยุดได้นะพักได้นะไม่มีใครเขาว่านะครับ เราพักผ่อนได้พักยกสักหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีใครเขามีปัญหาเลยนะครับพักผ่อนได้ ใช่ไหม เพราะว่า เล่นไปมันก็กินไงเจ้ามือก็รวยแค่นั้นเองนะครับคนที่จะถูกเลขรางวัลใหญ่ๆเนี่ยมันคงจะยากอ่ะ กินข้าวหรือยังเรียบร้อยแล้วนะครับข้าวกลางวัน เรียบร้อยเหลือแต่เย็นทีเดียว ป้ากุหลาบนะครับสวัสดีครับผมนะครับ ทักทายกันนะครับวันนี้ อากาศหนาวนะอากาศเย็นๆกลางคืนสงสัยจะหนาวแน่ๆเลยเนี่ย ไม่รู้มันเป็นวันไม่รู้มันหน้าหนาวหน้าร้อนหรือเปล่าเนี่ย นะ ตอนนี้ไม่รู้ว่ามันหน้าร้อนหรือหน้าหนาวกันแน่เนี่ย อากาศมันเปลี่ยนแปลงมากเลย อากาศมันตั้งแต่ฝนตกเมื่อวันสองวันที่ผ่านมา ตอนนี้อากาศก็เย็นลงนะครับ อุณหภูมิไม่ถึง อุณหภูมิประมาณ20 26 27 องศาเนี่ย FC ตอนนี้นะ มันเย็นนะ ไม่ถึง30องศาเย็นอยู่แล้วนะ แล้วคิดดูสิ FC คิดยังไงเนี่ยมันหน้าร้อนหรือเปล่าเนี่ยหรือว่ามันเป็นหน้าหนาว อ๋อ อ๋อลุงเล่น 3,000 กว่าเลยเหรอโอ้ยไปเล่นเยอะไปเปล่าเสียดายเงินนะเล่นเยอะๆเนี่ยถ้ามันไม่ถูกนะพูดถึงนะ แต่ถ้ามีรายได้อะ เราก็ไม่ว่ากันแหละนะ คนที่เขาจะเล่นคนที่เขาทำนู่นทำนี่ถ้ามีรายได้ก็ไม่มีปัญหานะครับ FC แต่ถ้าไม่มีรายได้ก็เพลาลงมาแค่นั้นเอง ถ้ามีรายได้ก็เล่นไป มีรายได้ 2-3 หมื่นต่อเดือนน่ะ ก็เล่นได้ 1,000-2,000 ก็คงไม่มีปัญหาอะไร แต่ถ้ามีรายจ่ายเยอะๆก็อย่าไปเล่นมันเลย อย่าไปเล่นมัน คุณเสมือนนะครับซื้อ97ใช่ไหม อดเลยโอ้โหเจ็บปวด ก็แก้ตัวใหม่นะครับผมแก้ตัวใหม่นะครับสำหรับงวดต่อไปเนาะ งวดนี้ก็ ไม่เป็นไรหรอกนะครับ อ๋อกำลังด่าหวยอยู่ด่าก็ไม่มีประโยชน์นะเราจะไปซื้อเขาเองทำไมล่ะใช่ไหม อย่า ไปว่าเขาเลยนะครับเรานี่แหละเป็นตัวซื้อเองอ่ะ ถูกไม่ถูกขึ้นอยู่กับเรานี่แหละ อย่าไปคิดอะไรมากนะครับ นะถ้าเราไม่ซื้อสักอย่างมันก็กินเงินเราไม่ได้หรอกถ้าเราหลวมตัวเข้าไปซื้อมันเนี่ยมันก็มีโอกาสกินเงินเราอยู่แล้วนะ การแทงหวยเนี่ยมันยากกว่าเปอร์เซ็นต์น่ะเปอร์เซ็นต์มันถูกมันน้อยเปอร์เซ็นต์มันกินน่ะมันเยอะ มันถึงกินเราตลอดไง <laughs> มันถึงกินเราตลอดไงนะครับ แต่ถ้าอยากให้เด่นให้อะไรเนี่ยนะครับ อยากจะรวยเนี่ยมันก็ยากอ่ะ เพราะเราไม่รู้มาก่อนรู้ล่วงหน้าว่ามันจะออกอะไรไง ใช่ไหมล่ะถ้าเรารู้ล่วงหน้าก็รวยเละเทะรวยเละเทะเลย วันๆก็ไม่ต้องทำอะไรหรอกเป็นนั่งเป็นเจ้าพ่อใบ้หวยนะครับอยู่ที่ในสวนยางนี่แหละ มันก็สบายแล้วนะครับ ไม่เล่นแล้วเลิกดีแล้ว <laughs> บอกแล้วไงแอดบอกแล้วไงว่าถ้าเกิดใครอยากจะเล่นเนี่ยก็ อยากจะเล่น200ใช่ไหมงวดนี้อยากจะซื้อ2ใบใช่ไหม เอาใส่กระปุกไป200นั่นน่ะงวดหน้าเอาไหม อยากจะเล่น200ใช่ไหมเอาเงินใส่กระปุกไป200อยากจะเล่น300ก็เอาเงินใส่กระปุก300ถ่ายทุกวิกเลยทุกงวดเลย แล้วดูซิว่า แล้วอีกคนนึงก็ซื้อแบบเดียวเลยอีกคนอยากจะซื้อ200 300ก็ซื้อไปให้เขาซื้อไป ไอคนนั้นมันซื้อเท่าไหร่แล้วก็ใส่กระปุกเท่านั้นน่ะดูซิใครจะได้เงินมากกว่า ใครจะมีเงินมากกว่าดูตรงนี้ นะ ระหว่างคนที่ใส่กระปุกกับคนที่ซื้อหวยเนี่ยใครจะรวยกว่ากัน คนใส่กระปุกอาจจะรวยน้อยนะอาจจะไม่รวย หรือรวยแค่นั้นแต่เขามั่นคงอ่ะเอาคำว่ามั่นคงดีกว่า ใครจะมั่นคงกว่ากันไอ้หวยมีถูกบ้างมีสลับสับเปลี่ยนแต่สุดท้ายแล้วอ่ะมันก็กินเราอยู่ดี สุดท้ายแล้วมันก็หวนกลับมากินเราอยู่ดีแหละ นอกจากเราเลิกนะจบข่าวนะครับ ใส่กระปุกสิรวยกว่าล่ะมา ก็นั่นน่ะสิก็บอกแล้วไง ก็เราบอกว่าถ้าเกิดซื้อหวย200ใช่ไหม อีกคนนึงเพื่อนอีกคนนึงซื้อหวย200แล้วก็ใส่กระปุก200มันซื้อ500แล้วก็ใส่กระปุก500แล้วก็อยู่อย่างเงี้ย มันซื้อ1,000แล้วก็ใส่กระปุก1,000ทำไปเป็นปีเนี่ยทำไปเนี่ยเป็นปีเลย แล้วดูสิ สิ้นปีเนี่ยใครจะรวยใครจะเจ๊ง ให้มาดูตรงนี้ ดูกันตรงนี้เลยใครจะเก็บเงินได้เยอะกว่ากัน ใช่ไหมดูไม่ยาก ดูไม่ยากตรงนี้ เมื่อวานนะครับ FC นะครับเมื่อวานก็ไปดูใหม่นะครับ ชลวันก็โพสต์เรื่อง คดีป่านะครับคดีป่านี่แหละ ก็เห็นก็ดูไปดูโพสต์ ชุมชนของแกก็ เข้าใจเลยนะครับ ไม่ถูกเราก็ไม่ได้ซื้อไงไม่ถูกวันนี้ไม่ถูกเลย ไปดูโพสต์ไปดูอะไรเนี่ย มันชัดเจนที่สุดแล้วนะครับ FC คือพูดง่ายๆเนี่ยผิดกระทั่งยันเจ้าของ นะ ผิดยันเจ้าของอ่ะ พูดอย่างนั้นก็คือผิดยันเจ้าของเจ้าของเก่าเจ้าของเดิมผิดยันนั้นเลยเพราะอะไรอ่ะ เพราะว่า เขาก็บุกรุกมาแต่แรกอยู่แล้วแต่เขา พูดง่ายว่าเขากรุณาเขาอนุโลม ให้ทำมาหากินไง จริงๆมันผิดแต่แรก มันเป็นป่าไม้แต่แรก เขาอนุโลมให้กินเขาไม่ได้เอกสารสิทธิ์ใดๆทั้งสิ้นเขาให้ทำกินเฉยๆ ถูกไหม อันนั้นก็ผิดอยู่แล้วแต่ว่าเขาอนุโลมให้ แต่นะครับดันไปทะลึ่งไปซื้อขายนะครับดันทะลึ่งไปให้คนอื่นมาทำ ไอ้คนเข้ามาก็ผิด คนเข้ามาครอบครองก็ผิดอีกนะครับคนเข้ามา บุกรุกทำกินก็ผิดอีกเพราะว่าคนแรกเนี่ยมันไม่มีสิทธิ์อะไรอยู่แล้ว อันนี้ขาดเลยพูดง่ายๆแล้วถ้าพูดแบบนี้ขาดเลย FC ยับเยินอ่ะ เสียโง่ไปเลยอ่ะ นะ เขาไม่ได้สิทธิ์แต่แรกคนแรกก็ไม่ได้สิทธิ์อยู่แล้ว เขาไม่มีโครงการคสช.อะไรทั้งสิ้นเลยเขายังไม่เริ่มทำเลยนะครับเขาแค่โครงการจะมีเฉยๆโครงการไอ้แบ่งที่ทำกินนะคสช.อะไรเนี่ย ยังไม่มีเลย แต่ เขาก็อนุโลมให้ทำเพราะว่าบุกรุกมาแต่แรกๆอยู่แล้วเขาอนุโลมให้ทำแต่พอตอนนี้เป็นยังไง พอไปเปลี่ยนมือให้คนอื่นทำ คนอื่นไม่ผิดได้ยังไงผิดเต็มๆเพราะว่าคนแรกยังผิด แต่เขาอนุโลมเฉยๆให้ทำกินไปฟรีๆ แต่ถามว่าแต่ก่อนนี้ผิดไหมผิด ผิดอยู่แล้ว อ๋อไม่ถูกนะครับไม่ได้ซื้อด้วยไม่ได้ถูกอะไรไม่ได้ซื้อด้วย แทงในใจมันยังกินในใจเลย นะก็เลยผิดเลย FC นะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเราจะดิ้นไปยังไงนะครับเท่าไหร่ดิ้นแบบไหนนะครับ FC ผิดอยู่ดี ผิดเต็มๆยิ่งอโนดาตด้วยนี่ผิดไปอีกนะครับ <laughs> อุ้ยตายแล้ว FC เอ้ยนะครับงานนี้เจ้าแม่ นะ แม่นอกไส้เป็นไงโอ้แม่นอกไส้ขึ้นมาปกป้องทำอะไรได้ ผิดหนักกว่าเยอะ เห็นไหมผิดหนักกว่าเยอะ ชัดเจนไหม FC นะงานนี้แก้ไขเปลี่ยนแปลงก็คงลำบากแล้วล่ะ จะแก้ยังไงนะมันแก้ไม่ได้หรอกก็ว่ากันไปตามกระบวนการ เนี่ยเมื่อคุณบุกรุกเข้าไปเนี่ยในที่ทำกินของ ป่าไม้นะครับ เย็นนี้กิน มาม่าไปเถอะนะครับหวยมันออกมาแล้วก็กินมาม่าเหมือนเดิม นะ เห็นไหมชัดเจนไหม FC มันชัดเจนที่สุดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นความผิดมันสำเร็จแล้วไง ไม่อยากจะ